นี่ครับ ให้รักษาแนวแบบนี้ไว้ครับ สวยงามมาก
ขอนแก่นถิ่นลำแคนดินแดนดอกคูณ พุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์ จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุขามแก่นและสิโรดมงามสมคู่กัน บึงแก่นนครน้ำก้อนฟ้ากั้น ทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชี ลำน้ำพองแห่งหนองวารี ลำน้ำเชิญวังเวินมัจฉา
สบายดี สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้อยู่กับช่องสาวลาวสะใภ้ขอนแก่นเนาะ มื้อนี้ออนสิพาไปเบิ่งบรรยากาศมื้อวานนี้ที่เพิ่นพากันรำบวงสรวง 10 สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่นทุกคน ป๊าด เพิ่นแบบรำหลายคนแฮง แบบว่าเรียงแถวแบบ อุ้ย อลังการงานสร้างเนาะ แต่ละปีนี้เพิ่นจัดแบบยิ่งใหญ่เนาะ และถ้าไผอยากไปรำก็สามารถที่จะแต่งโตแล้วก็ฝึกฟ้อนจักนิดจักหน่อย แล้วก็ไปฮอดเข้าในงานแล้วก็สิฟ้อนเข้าหมู่เองว่าซั่นเดะ ผู้ใดที่อยากไปรำก็สามารถที่จะแต่งโตไปรำได้เนาะ ใส่เสื้อสีเหลือง แล้วก็ผ้าถุง แล้วก็เฮ็ดดอกเป็นสัญลักษณ์คือดอกคูณเนาะ ใส่ผมเนาะ เฮ็ดงามๆ เมื่อวานนี้ก็ได้แต่งโตให้กับป้าเนาะทุกคนนะ เพิ่นพากันไปรำเนาะ เพิ่นก็พากันไปรำแหละ ทีแรกออนก็ว่าสิไปถ่ายบันยากาศนั่นแหละเนาะ แต่ว่าพอดีติดลูกสาว เดี๋ยวปีหน้าสิแต่งโตให้ลูกสาวไปรำก่อนทุกคน เจ้าของนี่ก็คือสิแบบบ่รำดอกเนาะ เพราะว่าสิบ่มีคนถ่ายให้ <laughs> ปีหน้าสิเอาลูกสาวสองคนไปรำเนาะทุกคน สิเป็นจั่งใด เพราะว่าบ่ว่าสิเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่เพิ่นก็สามารถที่จะไปรำได้เนาะ เพราะว่าไปต่อแถวรำได้เบิดทุกคน ออนเห็นมีฝรั่ง ฝรั่งก็ไปรำ เพิ่นก็รำเป็นเด้เนาะ เพิ่นก็มักม่วน ผู้ใดที่มักม่วนเนี่ยก็รำเป็นทุกคนละทุกคน คล้ายๆกับคืองานแบบประเพณีคือบาสลบ คืออยู่ลาวเนาะ เขาเจ้าจะมีบาสลบ แล้วก็มีเวลาที่ไป ງານແຕ່ງເນາະ ຕ້ອງໄດ້ເຕັ້ນ ຕ້ອງໄດ້ອັນນັ້ນ ມີໂລດ ເພງບາສະຫຼົບນີ້ເນາະ. ຄັນວ່າໄປງານດອງ ຄັນບໍ່ໄດ້ເຕັ້ນນະ ບາສະຫຼົບ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເຕັ້ນນະ ອີ່ຫຍັງກໍເຂົາເອີ້ນນະ ສາວຊຽງຂວາງ ຄືແປວ່າບໍ່ໄປຮອດງານ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ກໍແມ່ນເນາະ ຄືໃຈອອກກໍຄືແບບຄົນລາວຢູ່ບ້ານເນາະ ເດັກນ້ອຍເທົ່າລູກອ່ອນນີ້ກໍສາມາດ ເຂົາເຈົ້າກໍບາງຄົນກໍເຕັ້ນບາສະຫຼົບເປັນເບິດແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກໍສອນກັນມາເນາະ ມັນເປັນປະເພນີຄືກັນນີ້ລະ. ມື້ວານນີ້ກໍຄືແບບອະລັງການແຮງ ດຽວພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງພາບບັນຍາກາດເນາະ. ແຕ່ລະປີເພິ່ນກໍເຊີນແຂກຮັບເຊີນເປັນດາລາ ເປັນອັນນັ້ນມາເນາະທຸກຄົນ. ປີນີ້ກໍຄືງາມ ດາລາແຮງ ດາລາງາມເນາະ ໄດ້ເບິ່ງ.
ขอนแก่นถิ่นลำแคนดินแดนดอกคูณ พุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์ จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ ขออยู่เมืองขอนแก่น ฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำ นุ่งผ้าไหมมัดหมี่ กินปั้นข้าวจี่ลาบก้อยส้มตำ มีเสี่ยวฮักเสี่ยวแพง มีสาวแก้มแดงขอคู่อยู่นา อยู่คูนคำคู่แดนอีสาน ตกหน้าสงกรานต์ดอกคูณบาน
งามแท้ ลายนกเชิงเทียนพร้อมเทิงหมู่ลายปลาซิว เบิ่งเป็นทิว เป็นแถวตาสะออนเมืองคอน นี้
สวดสวดให้เจ้าของครับ
เป็นจั่งใดทุกคน เบิ่งกันไปแล้ว งามบ่ บรรยากาศคือแบบ เขาเจ้าใช้ ปีกายนี่ก็ใช้โดรนขึ้นไปถ่ายอย่างเทิงเนาะ ออกก็เอามาใส่ให้เบิ่งแหน่ ปีกายนี่ก็เป็นบ่าวบอยกับสาวแอน อรดีเนาะที่มาเนาะ ปีนี้ก็เป็นดาราที่มา เพิ่นก็เชิญสลับเปลี่ยนกันไปเนาะ ลูกหลานขอนแก่นเนาะ ผู้ใดที่เป็นลูกหลานขอนแก่น ชาวอีสานนี่คือสิฟ้อนรำงามคักเนาะทุกคน <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะ ออกก็มาให้เห็นบรรยากาศแต่เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสาวลาวสะใภ้ขอนแก่นแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย
ทุกคน ออกกับพี่อุ๋ยเนาะ น้องสาวของอ้ายต่อ พากันผลิตสบู่ อันนี้เป็นสบู่ผิวขาว เอามาฟอกโตเนาะ ขาว ฟอกครั้งเดียวก็ขาวครั้งเดียวเนาะ อันนี้สบู่ แล้วก็มีครีมหัวเชื้อโคจิก สูตรเข้มข้นเนาะ ถ้าใผสนใจก็สามารถทักมาทางเพจได้เด้อ